เป็นไลน์หรือเป็นเฟซครับ
เป็นร้านครับผม
เป็นเฟซเหรอ
เฟซก็มีครับผม
เฟซเต็มแล้วค่ะ
เฟซ
เฟซเต็มค่ะพี่เต็มเลย
ติดตามกดติดตาม
ได้ค่ะกดติดตามนะคะ
อันนี้ก็ได้กดติดตาม
ใช่ค่ะ เต็มเพียบเลย
โอเคขอบคุณครับ
แยกกุ้ง
คนเยอะมากคนเยอะมาก
พี่หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว ขอโทษด้วยนะ
จ้าไม่เป็นไรจ้า
จ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่
ปลาร้า
เราสั่ง
อันนี้600
เราสั่งผ่านเฟซได้ไหมหรือว่าต้องมาที่ร้าน
คือถ้า inbox ไว้เขา ก็จะยังไม่รับนะคะ
เอาง่ายๆเลยครับพี่หนูแนะนำมาที่หน้าร้านดีที่สุด
มันไวกว่า
ถ้าทางเพจพี่สั่งอาหารไว้ หนูรู้ทางร้านรู้แค่อาหารแต่พี่จะไม่ได้คิว เพราะว่าหนูมีเวลาที่จะรับคิวทางเพจและทางโทรศัพท์อยู่ครับผม
ตอนนี้คิวเต็มแล้วค่ะ
600 เท่าไหร่ไม่รู้ว่ายกรถ5ของเจ้าเดียว
ตอนนี้ทำถึงคิวที่20ครับผม
อันนี้ยำยกรถเจ้าเดียว
ค่ะแยกกุ้ง
ห้ากล่อง
เดี๋ยว5กล่องยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึง
เพราะว่าขึ้นข้างบนอ่ะ
20รอสักครู่นะลูก ไข่ปูเรียวเซียวแซลมอนปูม้า
แยกกุ้ง
หอยแครง
บอกพอแล้ว
ปูม้าหอย
พี่โจพี่เมนูนะ
อ่า
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนช่วยถ่ายร้านระยำ
อ่า
ดูถ่ายร้านอื่น
ไปแน่นอนต้องหาเรื่องถ่าย
นั่งกินอยู่นั่นเลย
กุ้งสอง
แซลมอนเพิ่มอีก3
วันแป๊บนึงสวยมากๆมาแล้ว นะตัวไปอยู่ตรงนี้3อย่าง ใส่ถุง
39แล้วขึ้นรอบนี้ครับผมพี่ไปข้างนอกก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเรียกมาแล้วโทรบอก20ครับผม
ไม่หนูจะบอกเลย
ของพี่คิวที่เท่าไหร่
สี่เหลี่ยม2สี่เหลี่ยม3ใหญ่3ใส่4เล็ก6
ของพี่
ใช่ เล็ก6กลาง6เล็ก6กลาง6สี่เหลี่ยม3
20
แซลมอนขาดเท่าไหร่แซลมอน3
เดี๋ยวมันยังไม่ได้เลยค่ะ
แป๊บนึงค่ะคนเก่งลูก
จะกินอะไร จะกินไข่ปลาหมึกลูกนะ ไม่ได้เลยแป๊บนึงค่ะ
เอาวะ
แซลมอนสาม ใช่แต่ตอนนี้
FC ไปจอดรถดูหน่อย FC
ไหน
นี่ไง
โน
พาแม่ไป
สวัสดีค่ะ
แล้วสองตกลงมีไฟป่ะ ปลั๊กเราถึงไหม
ฮัลโหลครับ ตอนนี้คิวเต็มของหมดเรียบร้อยแล้วครับ จ้า
คือกาจากบินแล้วเรารู้เลยว่าหมด เราดูจากจำนวนบิน
ฮัลโหล
เมนูติดบิน
อันนี้ไฟหมด
ยัง
อันนี้ยกรถอีกอัน ของแม่หวาน
เช็คจากข้างล่างนะน่าจะมีเกินไป อ้าวโลกถึง19
Just a moment ไม่มีแล้วครับ ถ้าไม่มีก็แปลว่า
ไม่มีบิน
16ไม่มีบินมาตั้งแต่ต้นแล้วครับพี่ พร้อมเท่าไหร่
พอเปิดโปรผมต้องรีบเช็คเพราะแม่งวัน ปวด
ถึง30รออยู่บริเวณนี้นะครับใครไม่ใช่เบอร์ที่21ถึง30ขอกรุณากระจายนะครับผม
ถ้ามีเพื่อนดารามาไม่แปลกใจค่ะ แต่หนูเป็นคนไม่ชอบเอาแบบ
<laughs>
มา คือกระแสหนูพี่แค่นี้หนูก็จะแย่แล้ว
ใช่ใช่
ก็เลยแบบเอาแบบให้มันพอดีค่อยๆไป
ครับ
หนูสั่งไว้หมดเลย พวกที่ในวงการที่รู้จักกันบอกอย่าเพิ่งมานะใจเย็นๆเดี๋ยวเอาเข้าให้นิ่งก่อนเดี๋ยวเรามีเวลาเราค่อย
ส่วนนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อนนะเนาะ
ใช่พี่ อันนี้ของเจเมย์ นั่นน่ะ ที่เอาไปแล้วเหลืออะไรนะ จ้ะโอเคแป๊บนึงพี่ขอตรงนี้ออกก่อนนะเดี๋ยวแมงวันมันค่อนข้างจะเร็วหนูก็ ทำเวลาแข่งกับมัน
นี่ไง ฮะ
อ้าว ขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะขอโทษทีนะตัวเอง มาได้ไม่เป็นไรลูกค้าน่ารักดีแล้วอย่างเงี้ยบอกกัน
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงครับ51ถึง 30
ตอนนี้ถึง30ค่ะ
30
อีก2รอบค่ะ
สองรอบ
คือรอบละ10บินคุณแม่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไม่นาน
ขอบพระคุณค่ะ หาอะไรทานรองท้องก่อนนะอย่าอดข้าวกินยำนะ
<laughs>
อ๋อ ถ้างั้นรอคิวสุดท้ายเลยเดี๋ยวไปด้วย
<laughs>
อ๋อจ้าจ้าแม่ จ้าจ้าจ้า โอเคเลิศเยี่ยม แป๊บหนึ่งนะตุ๊ก
นี่ได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยเยอะนะเนี่ย
ไปไม่ได้
เป็นคนปัดนะเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่อนาคตแน่นอน
<laughs>
เขาเรียกคนร่วมสร้างค่ะ
คนร่วมสร้างผู้ก่อตั้ง
ใช่ค่ะ เราไม่ได้เรียกลูกน้องนะคะ
อ่า
เราใช้คำว่าคนร่วมสร้าง
ทีมงาน
ใช่ค่ะ
ทีมงาน
คนร่วมสร้างหรือครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่ดูแลกันมา
ใช่ ต้องดูแลกันนะฮะไม่มีลูกน้องไม่มีเจ้านายเจ๊ฝนบอก
ไม่มีคนเบื้องหลังก็ไม่มีผลนะคะ
ครับ จริงๆเจ๊ฝนนี่ก็ มีงานอยู่เนาะเป็น costume design นะ ช่องใหญ่ช่องดังด้วย ดูแลพวกเสื้อผ้าศิลปินใช่ไหม
ใช่
เก่งมากนะทำได้หลายอย่าง
เรามาพร้อมความสามารถ
ใช่
ก็เนี่ยเสื้อผ้าที่ฝนใส่เองเนี่ยเมคอัพอะไรเราก็จัดการดูแลตัวเองทั้งหมด
อ๋อ
แต่ถ้ามันสั้นมันก็จะหนัก จะเฉลี่ย ผ้าแดง ผ้าแดงหาย ต่อให้ยังไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปทำหนูก็เป็นที่ปรึกษาค่ะเพราะว่า ระบบงานยังต้องเดินหน้าต่อ
อ๋อครับ
เพราะเราก็ไม่ว่างแต่ก็ไม่ทิ้งไงพี่
ครับ
ผู้ใหญ่ท่านทราบท่านเมตตา
<laughs> เป็นจ็อบเป็นเงินเดือนใช่ไหม
อะไรนะคะ
เป็นจ็อบหรือเป็นเงินเดือนอ่ะ
เป็นเรื่องค่ะ
อ๋อเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเลย
อ๋อก็เป็นแสดงอะไรเงี้ยนะนักแสดงอะไรเงี้ย
สมมติว่าหนึ่งเรื่อง character แต่ละตัวละครออกมาแบบไหนหนูจัดการทั้งหมด
โอ้เก่ง
ตั้งแต่ดีไซน์ตั้งแต่ดู รายละเอียด reference ทุกอย่างไล่มาหมดเลยค่ะแรงบันดาลใจตัวละครแต่ละตัว
ก็ ความสามารถเยอะมาก แล้วยำนี่เริ่มต้นมายังไงอ่ะ
อ๋อ บ้านฝนเป็นลูกพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ชลบุรีอยู่ทางไหนหรือทางโน้น
อยู่ที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อที่กรุงเทพ
พ่อแม่คนอีสานค่ะมาขายส้มตำขายอาหารพื้นบ้านเราในกรุงเทพหนูก็โตซึมซับมากับพวกนี้ค่ะ
อ๋อขายส้มตำลาบก้อยลาบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วหนูมาอยู่ชลบุรีหลายสิบปีเป็น20 ปีแล้วก็ซึมซับ
อ๋อ
วิธีเขาเรียกอะไร อาหารพื้นบ้าน
อ่าอาหารอีสาน
ใช่ค่ะการทำอาหารทะเลทำยังไงไม่ให้คาวไม่ให้เหม็นทำยังไงล้างยังไงไม่ให้เมือกไม่ให้คาว
ทำเป็นด้วยใช่ไหม ทำเป็น อ่าอ่าอ่า
ซึมซับเราต้องรู้ค่ะ
อ๋อก็คือมีพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
ขายอาหารมาก่อนจากพ่อแม่เนาะ
กินเค็มกินเปรี้ยวกินเผ็ดพวกนี้เราต้องรู้จมูกลิ้นรสรสลิ้นสัมผัสรูปรสกลิ่นสี
นี
ต้อ่งรู้หมด
ครับ แสดงว่าเจ๊ตำส้มตำเก่งนะเนี่ยเคยขายไหมขายอาหารอีสาน
พี่ไม่ อยากขายส้มตำด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะใช้แรงเยอะ
อ๋อใช้แรงเยอะต้องโขก
ใช้แรงเยอะ
<laughs>
ครกแตกแน่
อ๋อเหรอ
เนี่ยมีลูกค้าดูใน